ก่อนลงไปทอดหมูสามชั้นหั่นเองนะจ๊ะ ใส่แป้งทอดกรอบใส่น้ำโซดา แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลแม็กกี้ <coughs> เดี๋ยวจะลงสูตรไว้ ให้ บางทีก็จำสูตรสูตรไม่ได้ต้องนวดก่อน นวดแล้วก่อนลงทอด ไฟประมาณนี้นี่คือกำหนดไฟแล้วนะคะ ให้ดูกรอบเหลืองทอง กรอบของจริง นะคะ จะให้ลูกกินให้ดู แต่ลูกนอนหลับ กรอบกรอบมากเลย ที่ทำเองนะแล้วก็มีสูตรของมัน เพราะอย่างว่าข้าวกล้องมันจะแข็ง แต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ นะคะก็ลองเอามาใส่ลองแพ็คแพ็กเกจจิ้งดู นะคะ แต่ก็ข้าวไม่ได้ไม่ได้นี่นะไม่ได้แข็งไม่ได้อะไรนะนี่ใช้ข้าวมาบุญกองกับข้าวกล้อง นะ นี่ไม่ได้ทำขายนะเราจะลองใส่แพ็กเกจจิ้งดู